คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายบางฉาก แล้วก็อาจทั้งฉากเลยก็ได้ โปรดใช้จักรยานในการปั่นหัวในการรับชม ถ้าใครไม่สนโลกหรือไม่สนใจเหี้ยอะไรทั้งนั้น ก็ไปรับชมกันเลย ไป ก็ แบบว่าเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะ
Nope.
Minecraft เวอร์ชัน 1.18.0 ครับ and Clip Part 2 นั่นเอง ผมก็สงสัยว่า มันเพิ่มเหี้ยอะไรมาวะ นั่นสิมันเพิ่มอะไรมาวะ ผมก็ แอบไปสำรวจนิดหน่อย มันเพิ่มเหี้ยอะไรมาวะ งงเหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ ที่ผมรู้คร่าวๆเนี่ย การลง map texture add-on อะไรประมาณนี้ จะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว นั่นเอง คือการย้ายไฟล์ไปที่อื่นนั่นแหละ ดีนะ ที่ผมรู้ก่อน ถ้าผมไม่รู้ งงมันไก่กาแตกกันแน่เลย ดีนะผมรู้ก่อน ถ้าผมว่างๆก็จะมาสอนลงแบบวิธีใหม่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวลองสำรวจอะไรนิดหน่อยผมแบบเช็คพยากรณ์ก่อน <laughs> พยากรณ์ที่ทรัพยากร ดูหน้าดูซิว่ามันแตกต่างกัน เหมือนเดิม วอลลิลาแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวลองไปเปิดดู เชส โอเค ทำไมกูต้องเกิด เคลส โอ้ว้าว ก็สีน่าสนใจดีวะ เฮ้ย ทำไมกู เกิดที่ดีๆจังวะ ก็ช่างมันช่างสนแมปนะ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจนิดหน่อย อันนี้มันมีเสียงอย่างวะ ผมไม่เคยเป่ามาก่อนเลยนะ ไอเขาผู้แคะเนี่ย ผู้แคะเหี้ยเลย <laughs> ผู้แคะ โอ้โห เรียกเสียชื่อหมดเลย ให้พวกเขาเนี่ย มีเสียงเปล่า โอ้ย กูสาดุ้งหมดเลย <laughs> สะดุ้งหมดไอ้เหี้ย เพิ่มอะไรมาวะ โอ้เนี่ย ก็มันน่าจะมีแค่นี้เลยผม เห็นคร่าวๆนะ ก็พวกกับ ชักแช็คแช็คกี้อะไร <laughs> ช่างแม่งแล้วกันนะ <laughs> เป็นพวกกับ ไอ้บล็อกเชียเนี่ย บล็อกสุดไอ้ ก็คับแอนคลิปเลย <laughs> จะหมายพูดที่อะไรเนี่ย
Surprise, motherfucker.
แต่ไอตัวนั้นยังไม่เพิ่มมาเนาะก็ ดูตัวใหม่มึงทำกูรอดเนี่ยโอ้โหชิบหายมึงมืดเลย <laughs> มึงเสียงเนอร์ทำไมวะ
บ้าเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ทำกูหลอนนั่นเนี่ยไอชิบหาย ไม่มีอะไรใช่ไหม <laughs> ไอ้นี่มันคืออะไรวะนี่ ก็ช่างแม่งแล้วกันเดี๋ยวรออัปเดตต่อไปแล้วกันนะโอเคเท่าที่ผมดูมาก็มันมีแค่เนี้ย ที่เหลือน่าจะเป็นแบบพวกถ้ำแบบ อัปเดตกว้างๆน่าจะใช่แหละนะ โอเคก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ก็ด้วยเองนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ